อยู่ก็โอเคนะฮะ ระบบเซ็นเซอร์เขาก็พยายามรักษาความสูงนะครับ ผมก็จะ test นะครับ สักพักหนึ่ง มาให้ใกล้หน่อย นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์เล็กกันนะครับผม อันนี้ช่วงนี้ก็จะมีสายเล็กสายจิ๋วส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็อันนี้จะมีทั้งหมด 5 ลำนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จ ไปรอบที่แล้วอ่ะ4ลำนะครับ 4 ลำแต่ว่าเจ้าของ 3 ท่านนะครับ แล้วก็มีอยู่ 2 ค่ายนะครับ ค่าย Yuxiang นะครับ F07 กับค่าย RC ERA นะครับผม อันนี้ที่ส่งมาให้ 5 ลำนี้ก็จะมีที่แพ็คเนี่ยจะเป็นจัดส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ จากพี่ๆจากจังหวัดต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ที่เป็นกล่องอันนี้ก็คือจะเอามาส่งให้เองที่บ้านนะครับผม อันนี้พี่เจ้าของส่งมานะครับ จากต่างจังหวัดนะครับ มาให้ซ่อม กล่องไซส์ประมาณนี้น่าจะเป็นงานของ Yuxiang F07 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเปิดกล่องแล้วก็ซ่อมกันเลยนะครับผม ครับผมนี่ครับก็เป็นงานของค่าย Yuxiang F07 นะครับ อาการลำนี้พี่เจ้าของลำแจ้งว่ามันมีอาการเร่งไม่ค่อยอยากจะยกตัวลำขึ้นนะครับผม โอเคครับ แล้วก็บินไม่ค่อยจะนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คอาการให้นะครับผม ถ้าตัวบอร์ด flight control ไม่เสียหายเนี่ยเดี๋ยว calibrate นะครับ ก็น่าจะบินได้ปกติ ถ้าชุดไฟทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมเช็คชุดไฟให้ก่อนนะครับผม โอเคครับเลยครับ ครับผมของข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ นี่นะครับที่ตัวลำไม่มีนะครับ มีแบตเตอรี่ 2 ก้อน แล้วก็ฟิน แล้วก็ blade นะครับ อีก 1 คู่ ติดลำมา 1 คู่นะครับ ติดลำไปมันจะบิ่นบิ่นหน่อย เพราะพี่เขาน่าจะมีอุบัติเหตุตกมาบ้างนะครับ โอเค ใบหางมีนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมเช็คดูอาการให้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวทำการเปลี่ยน blade ใหม่นะครับ ที่พี่เจ้าของเขาส่งมาให้นะครับ blade อันนี้มันฉีกก่อนนะครับ นี่ครับ blade ใหม่ที่พี่เขาส่งมานะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผม เช็คตัว กล่องนะครับ เดี๋ยว calibrate ให้ใหม่แล้วก็ทดสอบบินครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีลมนะครับผม นะครับ นี่พอมาตามลมก็จะเร็วๆหน่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับพยายามที่เขาก็พยายามกันนะครับเพราะลมมันพัดไปทางนี้นะ อันนี้ลมก็แรงพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่านะครับช่วงสายๆ นะครับ ก็พยายามสู้ลมอยู่ก็โอเคนะฮะ ระบบเซ็นเซอร์เขาก็พยายามรักษาความสูงนะครับ ผมก็จะ test นะครับสักพักหนึ่ง มาให้ใกล้หน่อย นะครับ เดินหน้าปล่อยเบรก ถอยหลังถอยหลังจะไวหน่อยครับเพราะลมพัดไปทางนู้น ซ้ายปล่อยเบรก ขวา ปล่อยเบรกเดี๋ยวจะหันหางขวางลมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพอเวลาหันขวางเนี่ยหันหางขวางลมหางจะมีอาการเพราะมันโดนลมปะทะ แล้วจะค่อนข้างไปทางนู้นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าลมพัดไปทางนู้นแรง ก็จะได้เป็นการเช็คการทำงานด้วยครับ ลมแรงลมแรง โอเคครับผมชอบตัวของ Yuxiang นะครับตัว F07 ผมว่ามันทำงาน นิ่งแม่นยำดีครับผม แล้วก็เล่น outdoor วันที่ลมแรงๆเงี้ยก็เล่นได้นะครับ กำลังเขาถึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Direct Drive เป็นมอเตอร์ขับตรงนะครับไม่ผ่าน main gear ไม่ทด main gear ตัวหางก็เป็น brushless หางก็ค่อนข้างนิ่ง ตัวเซ็นเซอร์ก็ทำงานดีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เตรียมลงจอดนะครับ เตรียมจอดได้ครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม งานของ Yuxiang นะครับ F07 นี่นะครับ เป็นฮอไซส์เล็กนะครับผม แต่ชุดไฟทำงานดีมากนะครับ มอเตอร์ Direct Drive หาง brushless นะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อาการซ่อมเสร็จ มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ